แหล่งโบราณคดีโคกพนมดีตั้งอยู่ในเขตตำบลท่าข้าม หมู่ที่สาม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ลักษณะเป็นเนินดินขนาดใหญ่ รูปทรงค่อนข้างกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองร้อยสามสิบ เมตร มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่สามงาน การขุดค้นทางโบราณคดีสามครั้ง พบหลักฐานทางโบราณคดีที่ยืนยันชัดเจนถึงการอยู่อาศัยของบรรพชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุ สี่พัน ถึง สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว และได้รับการยอมรับว่าเป็นชุมชนชายฝั่งทะเลยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญมากของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรมศิลปากรจึงประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานโคกพนมดีในราชกิจจานุเบกษาเล่ม หนึ่งร้อยสาม ตอนที่ หนึ่งร้อยห้า ลงวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พื้นที่โบราณสถานประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบสาม ตารางวา ด้วยความสำคัญของแหล่งโบราณคดีโคกพนมดี ในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมสำคัญของชาติ จึงสมควรที่จะได้รับการอนุรักษ์พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ ของจังหวัดชลบุรี อันเป็นที่มาของโครงการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณคดีโคกพนมดี จังหวัดชลบุรี โดยมีสำนักศิลปากรที่ห้า ปราจีนบุรี กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
กระทรวงวัฒนธรรม เป็นกระทรวงที่ มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะ ดูแล รักษา ความเป็นชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนคงจะเห็นว่าบทบาทกระทรวงวัฒนธรรม ที่ได้ ขุดค้นหา สิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ ทั้งสิ่งที่จับต้องได้ และสิ่งที่จับต้องไม่ได้ สิ่งที่จับต้องได้ ก็มีแหล่งโบราณคดี หรือของเก่าต่างๆ ที่บรรพบุรุษเราได้สร้างไว้ ส่วนที่จับต้องไม่ได้ก็จะเป็น ในเรื่องของวิถีชีวิต ประเพณี หรือ การแสดงรวมไปถึงค่านิยมต่างๆ สิ่งเหล่านี้เราทำมา ตั้งแต่ เป็นกระทรวงวัฒนธรรม จากแนวนโยบายและหลักการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ให้ พวกเราชาวกระทรวงวัฒนธรรม ได้ช่วยกันขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์จากกระทรวงทางด้านสังคม ไปสู่กระทรวงสังคมและเป็นกระทรวงกึ่งเศรษฐกิจ นั่นก็คือทำอย่างไรเราถึงจะเอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนให้มากยิ่งขึ้น การกำหนด ยุทธศาสตร์การสร้าง เมืองท่องเที่ยวขึ้นมา ซึ่งการสร้างเมืองท่องเที่ยวขึ้นมานั้นก็คือมีการอนุรักษ์นะครับส่งเสริม และก็สืบค้น และก็จัดระบบ เพื่อนำเสนอให้นักท่องเที่ยวต่างๆรวมทั้งให้ประชาชนเข้ามามีส่วน ร่วมในการที่จะปกปักรักษาและก็ได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ จังหวัดชลบุรี เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงทะเล นะครับ พอเราเพิ่มแหล่ง มรดก ทางโบราณโบราณคดีโคกพนมดีเข้าไป ก็จะทำให้ จังหวัดชลบุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ มากขึ้น นอกจากมาเที่ยวทะเลแล้วมาทานอาหารทะเลแล้วยังได้ทราบประวัติศาสตร์ ซึ่ง เป็น แหล่งโบราณของบรรพบุรุษของเรา ในอดีต
แหล่งโบราณคดีโคกพนมดีเป็นชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่ริมทะเล ในภาคตะวันออกของประเทศไทยและเป็นแหล่งที่สำคัญที่สุด เอ่อเนื่องจากความสำคัญแล้วก็มีคุณค่า ของแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมก็เลย มีนโยบายให้กรมศิลปากรดำเนินการพัฒนาแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีให้ให้เป็นแหล่ง โบราณสถานโบราณคดีที่ ใช้เป็น แผนในการ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ซึ่งขณะนี้สำนักศิลปากรที่ห้าปราจีนบุรีได้ดำเนินการทำแผน ในการออกแบบอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อที่จะใช้ บริการ นักเรียนนักศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญในภาคตะวันออก ของประเทศไทยนะครับ แหล่งโบราณคดีโคกพนมดีเนี่ย ก็จะมีแหล่งโบราณคดีอื่นที่เชื่อมโยงกันได้ สองถึงสาม แห่ง ซึ่งอายุก็ลดน้อยลงมาก็ก็เหมือนกับว่าแหล่งโบราณโคกพนมดีเนี่ยอาจจะเป็น แหล่งต้นๆที่มี การพัฒนาไปสู่ยุคอีกยุคหนึ่ง เช่นที่เมืองศรีมโหสถหรือที่ สระมรกตที่พบรอยพระพุทธบาทที่เก่าที่สุดในประเทศไทยเนี่ย มีอายุพันกว่าปี ซึ่งอยู่ในยุคสมัยทวารวดีนะครับอีกแห่งหนึ่งที่เชื่อมโยงกันได้ก็คือแถบ จังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วจะเห็นได้ว่าทั้งสามแหล่งเนี่ยก็จะเป็น แรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษา และประชาชนที่สนใจเข้าไป ชมแล้วก็ศึกษาแล้วก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมซึ่งจะเกิดผลดีกับ ประชาชนในท้องถิ่น ที่สามารถที่จะทำของที่ระลึกหรือจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานด้านวัฒนธรรมในพื้นที่แห่งนี้ได้นะครับอีกประการหนึ่งก็เป็นการอนุรักษ์แหล่งโบราณคดีที่สำคัญ ในภาคตะวันออกของประเทศไทยซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีการ จัดทำ องค์ความรู้ของแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีให้เป็น ข้อมูลเป็นนิทรรศการประกอบ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมี ที่บริการนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายหนังสือจำหน่ายของที่ระลึกแล้วก็ห้องประชุม แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ จะเป็น ศูนย์บริการ วิชาการนักท่องเที่ยวที่สำคัญของแหล่งโบราณคดี เสร็จเมื่อเสร็จสิ้นโครงการนี้ก็คาดว่าจะ เป็นสิ่งที่สนองนโยบายยุทธศาสตร์ของกระทรวง ที่มีการพัฒนาแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีให้เป็นแหล่งวัฒนธรรมการท่องเที่ยว ที่สำคัญของประเทศไทยในในภาคตะวันออก
สำนักศิลปากรที่ ห้า ปราจีนบุรี กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ในฐานะผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณคดีโคกพนมดี จังหวัดชลบุรี จึงได้เริ่มดำเนินการนับตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีกิจกรรมทางวิชาการและการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ดังนี้ งานประชุมสัมมนาทางวิชาการ ดำเนินการประชุมสัมมนาทางวิชาการโบราณคดีและประวัติศาสตร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเชิญชุมชนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด และหน่วยงานของรัฐในจังหวัดชลบุรี เพื่อรับฟังความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ งานรวบรวมข้อมูลและเนื้อหา ดำเนินการรวบรวมสรุปข้อมูลด้านวิชาการและเนื้อหาจัดแสดงที่เกี่ยวเนื่องกับแหล่งโบราณคดีโคกพนมดี เช่น เอกสารวิชาการ หลักฐานทางโบราณคดีต่างๆ เพื่อนำไปสู่การออกแบบและการจัดแสดง กิจกรรมจัดทำแบบอาคารจัดแสดง และภูมิสถาปัตยกรรม ดำเนินการสำรวจพื้นที่ ความพร้อมของสถานที่ ครอบคลุมพื้นที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถาน เพื่อนำไปสู่การออกแบบอาคารจัดแสดง และภูมิสถาปัตยกรรม
การออกแบบอาคารเพื่อจัดนิทรรศการและภูมิทัศน์นั้นซึ่งในส่วนนี้ทางสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรได้ดำเนินการออกออกแบบเพื่อมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือจะมีอาคารอยู่สองอาคารก็คืออาคารแรกจะเป็นอาคารคุมหลุมขุดค้นที่เรามีการขุดค้นครั้งสำคัญก็คือครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งครั้งนั้นเรามีการขุดค้นทางโบราณแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีเป็นความร่วมมือของกรมศิลปากรเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะขุดลงไปจำลองหลุมเดิมลงไปแล้วมีการสร้างอาคารคลุมหนึ่งหลังส่วนอีกหลังหนึ่งก็จะมีการสร้างใกล้ๆกันนะครับแต่เป็นอาคารลักษณะของนำโบราณวัตถุมาจัดแสดงเรื่องราว ทางประวัติศาสตร์ของแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีตั้งแต่เรื่องของธรณีสันฐานการเกิดแผ่นดินบริเวณนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าชายเลนมาแต่เดิมต่อมาก็มีมนุษย์เข้ามาอยู่อาศัยในบริเวณนี้แล้วมีสร้างกิจกรรมทางวัฒนธรรม ที่สำคัญบริเวณนี้จะมีการจัดแสดงเรื่องของพิธีกรรมการฝังศพของมนุษย์ซึ่งเราพบโครงกระดูกที่นี่เป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโครงนะครับซึ่งซึ่งแสดงเห็นถึงพิธีกรรมที่สำคัญในเรื่องเกี่ยวกับการตายของมนุษย์นะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องกิจกรรมสำคัญก็คือเรื่องของโคกพนมดีในปัจจุบันแสดงให้เห็นของคนที่มาอยู่อาศัยในปัจจุบันมีวัฒนธรรมประเพณีที่เชื่อมโยงกับในอดีตนะครับให้เห็นว่าวัฒนธรรมของคนในปัจจุบันมีดำรงชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของการจัดแสดงนิทรรศการซึ่งเราก็หวังว่าตัวนี้จะให้เกิดประโยชน์กับท้องถิ่นได้เรื่องของภูมิทัศน์สถาปัตย์เราจะเห็นว่าในบริเวณโครงการนี้จะมีต้นไม้จำนวนมากนะครับ แล้วก็จะมีวัดอยู่นะครับ ตรงนี้แนวคิดในการเรื่องของการออกแบบภูมิทัศน์นั้นเราต้องการให้มีความผสมกลมกลืน สอดคล้องกับสภาพของสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เพราะฉะนั้นแนวคิดคือต้องรักษาสภาพของต้นไม้ที่มีอยู่ดั้งเดิมไว้ให้มากที่สุดโดยไม่กระทบนะครับเพื่อรักษาของความเป็นกรีนไว้นะครับนอกจากนี้เรื่องของบริเวณวัดนะครับเราก็ต้องมีการปรับปรุงมีการรื้อกุฏิเดิมออกมีการสร้างใหม่ให้มีความเหมาะสมโดยมีแนวคิดว่าวัดต้องอยู่กับแหล่งโบราณคดีซึ่งวัดนั้นมีมาแต่เดิมตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางของชุมชนต่อไปให้มีความสัมพันธ์กับนิทรรศการที่เราจัดแสดงด้วย นอกจากนี้เรามีกิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมจัดแสดง ชั้นดินทางธรรมชาติและชั้นดินทางวัฒนธรรมโดยตรงนี้เราจะ มีการจัดทำตรงบริเวณที่เป็นสันเนินดินที่เราสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก น้ำทะเลในอดีตนั้นได้ซัดเอาดินทรายขึ้นมาถมแล้วในบริเวณนี้เราได้พบชั้นดินทางธรรมชาติและวัฒนธรรมโดยเฉพาะชั้นดินทางวัฒนธรรมคือพบชั้นหอยที่มีการทับถมเป็นจำนวนมากตรงนั้นเราต้องการอยากให้เป็นปฐมบทของการเข้าชมนิทรรศการก็คือเมื่อคนผู้เข้าชมเข้ามาก็จะเดินผ่านบริเวณนั้นก่อนแล้วก็เดินชม ชั้นดินธรรมชาติและชั้นดินทางวัฒนธรรม ก่อนที่จะเข้ามาสู่แหล่งโบราณคดี โคกพนมดีแห่งนี้
โครงการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณคดีโคกพนมดี จังหวัดชลบุรี โดยสำนักศิลปากรที่ ห้า ปราจีนบุรี มีความมุ่งหวังให้การอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมของชาติแหล่งนี้ ช่วยสร้างจิตสำนึกร่วม และความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของชุมชน ซึ่งเป็นชุมชนคนก่อนประวัติศาสตร์ชายฝั่งทะเล ยุคหินใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อให้เกิดกระแสการอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการพัฒนา สามารถสร้างสรรค์ต่อยอด สร้างอาชีพอย่างมีอัตลักษณ์ นำรายได้สู่ชุมชน เพื่อก้าวสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศ และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปในอนาคต